สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงปัญหาพริกเน่าก่อนสุกนะครับ โดนหนอนเจาะนะครับ ซึ่งเกิดจากแมลงวันทองนะครับ มาทำการไข่ไว้ในผลพริกนะครับ แล้วก็เขาก็จะฟักตัวกลายเป็นหนอนนะครับ แล้วก็กัดกินเนื้อของพริกด้านในนะครับ จนพริกเน่าในที่สุดนะครับ โดยวิธีการนี้นะครับ ผมจะใช้เพียงขี้เถ้านะครับ ในการป้องกันนะครับ การโดนเจาะของแมลงวันทอง เทคนิคอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเราจะต้อง ฉีดพ่นนะครับ น้ำขี้เถ้าในช่วงที่พริกของเรายังเป็น พริกเม็ดเล็กๆนะครับ ก็คือเพิ่งสลัดดอกออกไปนะครับ เพราะว่า แมลงวันทองครับเขาจะมาไข่ในช่วงนี้ครับ โดยใช้หางนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นน้ำแหลมจิ้มเข้าไปในเมล็ดพริกนะครับ ในช่วงนี้เปลือกของเมล็ดพริกยังบางอยู่นะครับ ยังนิ่มอยู่แมลงวันทองสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้นะครับ ผมก็วางไข่ไว้ พอพริกเราโตขึ้นนะครับ หนอนก็จะกัดกินภายในผลพริกของเรานะครับทำให้พริกเน่าในช่วงที่พริกแก่นะครับผม แต่ถ้าว่าเรา ฉีดป้องกันในช่วงนี้นะครับ พริกของเราก็จะไม่โดนทำลายนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นเทคนิคในการใช้น้ำขี้เถ้านะครับ ก็คือ น้ำ10ส่วนต่อขี้เถ้า1ส่วนนะครับ ผม1ต่อ10นั่นเองนะครับนำมา ผสมกันแล้วก็ทิ้งไว้1คืนนะครับ หลังจากนั้นก็มาทำการกรองนะครับ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสนะครับไปใช้นะครับผม ซึ่งในขี้เถ้านะครับจะมีส่วนประกอบของสารซิลิก้านะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของผนังเซลล์นะครับทำให้เซลล์พืชแข็งแรงครับ ต้านทานต่อ โรคแล้วก็แมลงต่างๆนะครับผม และเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญก็คือ เราจะต้องรดน้ำก่อนที่จะทำการฉีดพ่นน้ำขี้เถ้านะครับ เพราะว่าในน้ำขี้เถ้านะครับ นอกจากจะมีความเป็นด่างแล้วนะครับ สารซิลิก้านะครับยังมีคุณสมบัติในการดูดความชื้นนะครับ ถ้าต้นไม้ของเรานะครับ แห้งเหี่ยวนะครับ ผมขาดน้ำนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการไหม้ของใบนะครับ รวมถึงนะครับจะทำให้เกิดอาการดอกร่วงนะครับ ผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้น้ำเขาอย่างเต็มที่นะครับ ผม ส่วนเรื่องนะครับ เราจะฉีดพ่นทุกๆกี่วันดีนะครับ ก็คือถ้าแถวที่เราปลูกพริกนะครับ มีการระบาดของแมลงวันทองนะครับ ดูจากแปลงข้างเคียงหรือข้างบ้านนะครับ ผมให้ฉีดทุกๆ 3-5 วันนะครับ แต่ถ้าไม่มีการระบาดก็ฉีดป้องกันไว้ทุกๆ 7 วันก็ได้นะครับ ผม อันนี้ก็คือเทคนิคดีๆนะครับ ที่เกษตรตามฝันนำมาเสนอครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม